อีกหนึ่งปัญหานะครับที่เพื่อนๆหลายๆท่านเจออยู่ นะครับแล้วถ้าเจอปัญหานี้นะครับแน่นอนเลยต้องไปร้านอย่างแน่นอน นะครับก็คือปัญหามือถือเปิดไม่ติดนะครับ กดเปิดนะครับเปิดยังไงนะครับก็เปิดไม่ติดกดค้างไว้ยังไงก็เปิดไม่ติดเห็นไหมครับ พอเปิดไม่ติดแบบนี้นะครับปัญหาก็มีหลายสาเหตุ นะครับแต่การแก้ไขเบื้องต้นนะครับให้เพื่อนๆทำแบบนี้เลยนะครับอันดับแรกนะครับเพื่อนๆหา สายชาร์จนะครับกับปลั๊กชาร์จมาเลยนะครับหาสายชาร์จกับปลั๊กแบบนี้มาเลยนะครับเอาไปเอาของคนอื่นก็ได้ที่เขาใช้งานอยู่ นะครับเราจะได้มั่นใจนะครับเสร็จแล้วให้นำปลั๊กนะครับไปเสียบที่ปลั๊กไฟนะครับ พอเสียบที่ปลั๊กไฟเสร็จปุ๊บนะครับให้นำสายชาร์จเนี้ยนะครับมาเสียบ เสร็จแล้วนะครับให้เราทิ้งไว้ 1-2 ชั่วโมงอย่างน้อย นะครับเสียบทิ้งไว้เลยนะครับปล่อยทิ้งไว้แบบนี้เลยนะครับ พอถึง 1-2 ชั่วโมงเสร็จแล้วนะครับให้เรามาที่ตัวเครื่องแบบนี้นะครับ พอมาที่ตัวเครื่องนะครับอย่าเพิ่งถอดสายชาร์จนะครับ เสร็จแล้วให้กดปุ่มลดเสียงกับปุ่มเปิดปิดเครื่องพร้อมกันนะครับค้างไว้แบบนี้เลย นะครับกดค้างไว้แบบนี้นะครับ แล้วรอให้โลโก้ขึ้นมาแล้วให้เราปล่อย มือนะครับทั้งสองข้างนะครับปล่อยมือทั้งสองข้างเลย นะครับแล้วก็รอให้เครื่อง รีบูตขึ้นมานะครับ แบบนี้นะครับเสร็จแล้วให้เราเลื่อนลงไปนะครับหาภาษาอังกฤษ นะครับ English แบบนี้แล้วใช้ นะครับปุ่ม power เพื่อเป็นการตกลงนะครับแบบนี้ แล้วถ้ามันขึ้นแบบนี้ให้เราใช้ปุ่มลดเสียงนะครับเลื่อนลงมา หาคำว่า reboot นะครับแล้วก็ กดที่ปุ่มเปิดปิดเครื่องคือการตกลงแบบนี้นะครับ แล้วเราก็กด reboot ไป นะครับแบบนี้เครื่องก็จะ reboot นะครับแต่บางรุ่นอาจจะไม่เหมือนกันนะครับถ้าคุณกดลดเสียงแล้วเปิดปิดเครื่องแล้วมันยังไม่ขึ้นแบบเมื่อกี้นะครับให้คุณนะครับกดปุ่มเพิ่มเสียงแล้วเปิดปิดเครื่อง นะครับพร้อมกัน นะครับพอมีโลโก้ขึ้นมานะครับบางรุ่นอาจจะปล่อยมือทั้งสองได้นะครับแต่บางรุ่นอาจจะจำเป็นต้องกดค้างไว้ที่เพิ่มเสียงนะครับแต่ พอมีโลโก้ให้ปล่อยมือ จากปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับประมาณนี้แล้วเราก็กดข้างนี้ค้างไว้ แล้วรอให้คำว่า Reboot หรือ Wipe Data ขึ้นมาก่อน นะครับแล้วเราค่อยเลื่อนไปหา Reboot เครื่องก็ได้ นะครับแล้วแต่บางรุ่นนะครับบางรุ่นก็กด2ปุ่มพร้อมกันขึ้นนะครับแต่บางรุ่นก็อาจจะ กดปุ่มค้างไว้ข้างใดข้างหนึ่งนะครับก็คือไม่ลดเสียงก็เพิ่มเสียงนี่แหละครับแล้วแต่บางรุ่นนะครับบางรุ่นก็อาจจะกดเพิ่มเสียงนะครับบางรุ่นก็อาจจะกด ลดเสียงนะครับแล้วมือถือของเราก็จะกลับมาใช้ได้เหมือนเดิมนะครับอาการนี้เกิดจากสาเหตุอะไรนั่นเหรอนะครับอาการนี้นะครับเกิดจาก แบตเตอรี่นะครับที่มันหมดจน ไม่เหลือสักนิดเลยนะครับชาร์จยังไงก็ชาร์จไม่เข้าหรอกนะครับเราต้องชาร์จทิ้งไว้นานๆแบบนี้แล้วค่อยมาบูตเครื่องหรือ reboot เครื่องขึ้นมานะครับการปล่อยให้แบตเตอรี่หมดมากเกินไปจะทำให้เครื่องของเรา hang และค้างได้นะครับไม่สามารถบูตตัวเองขึ้นมาได้นั่นเองนะครับแต่ถ้าของใครที่ทำแบบนี้แล้วนะครับยังไม่หายหรือยังใช้ไม่ได้ให้เพื่อนๆเข้าร้านนะครับเพื่อไปตรวจสอบอีกทีหนึ่งว่า เป็นที่ตัวเครื่องหรือเป็นที่อะไรกันแน่นะครับอันนี้ก็คือวิธีแก้เบื้องต้นนะครับเพื่อนๆก็ลอง นำวิธีนี้ไปใช้ดูก่อนนะครับก็หวังว่านะครับคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับในชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องนายช่างจนด้วยนะครับอย่าลืมเจอกันใหม่ คลิปหน้าครับสวัสดีครับ